เออเพจยังมีรหัสสุดโหดของแมปบ็อกฟู้ดมาวางจำหน่ายด้วยหัวหน้าตอนเย็นของทุกวันเนี่ยก็จะมีคอน,น,นเพซัสคอนเพซจังเดลี่มาวางขายหน้าเพจอีกด้วยนะครับนะอ่ะก็ผมบอกเลยว่าร้านนี้แม่งโคตรคุมค้มโคตรคุ้มเลยเว้ยท่านผู้ชมอ่ะใครอยากสนใจอยากฟังอยากไหนเนี่ยร้านนี้มีครบเครื่องเลยครับผมนะสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมถ้าคุณกำลังหาแล้วอากฟังเนี่ก็ผมแนะนำร้านฮาร์คิงช็อปนะครับผมนะเป็นร้านที่มีบริการรับสมุนตื่นบ็อกฟู้ดนะครับแล้วก็บริการเคเคแล้วก็สตาร์ด้วยนนะครับใ้ผม นะรายานแแข่งตารมีร <polarization> ้านนนะร้านแ็มาเก็ตนะครับผมแล้วก็ร้านตาวแบบูก็๊ดนะครับแล้วก็วทานะครับแล้วมีริการรับกดพิสษขาวอเมพง๊ดได้ครับผมนแล้วก็ร้านชิวช็อปเอ็กซ์เข้ามาร้านรบิาขาวอนะดเมงแบบราเป็นเพเข้ามาแล้วก็ระบกดเมงแบบบฟดด้วยของนั้นระบิดเกังยมแ้วฟาร์ด้นะครับก็ไฮไ้วการก็ีการินเ อ่าโอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอ่าก็วันนี้นะครับนะคุณอยู่ผมชิโร่คุงอีกแล้วนะครับผมโอเคก็วันนี้นะครับผมนะอ่าผมก็จะมาเสอนท่ันนะอ่าคอมโบครันนะแล้วก็วิธีเล่นปืนพิษศาจไรพวกนันหรือว่าปืนที่เกาะเลือนเองนะผมนะซื้อได้ที่เกาะเลือของผมนะก็วันนี้เรามาอยู่กับพี่เจมผมนะสวัสดีพี่เจมด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมโอเคชิโร่เซนเซนะครับผมนะอ่าชิโร่เซนเซเป็นเซนเซของชิโรคุงเอ้ยไม่ใช่ครับผมใช่ไม่ใช่ผมพูดเล่นนะครับผมนะอ่าก็นะครับนะเอ่อใครชอบใจในคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับนะผมขอบคุณทุกท่านที่เอื้อมนิ้วมากดติดตามกับผมด้วยจริงๆครับผมนะผมขอบคุณจากใจเลยจริงๆนะทุกคนนะครับผมนะขอบคุณมากๆนะครับนะอ่าโอเคก็เอ่อวิธีการเล่นปืน วิสันไลเฟิลนะครับผมนะปืนวิสัทไลเฟิลเนี่ยมันเป็นปืนที่เอ,อ่อมันยังไงอะ่ะมันเป็นปืนที่เกาะเรือผมนะใช้เงินส้มซื้อนะครับผมนะแล้วก็มันสกิลเนี่ยมันสามารถล็อกเป้าได้เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันล็อกเป้าไหมท่านผู้ชมนะอ่าสกิลแซดก่อนเดี๋ยวผมลองเล็ง,เล,งเล็งมาทางนี้นะเล็งมาทางนี้อ่าล็อกนะครับผมนะสกิลแซดล็อกเป้านะครับท่านผู้ชมนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูสกิลเอ็กนะครับผมนะสกิลเอ็กนะสกิลเอ็กไม่ครับผมนะสกิลเอ็กไม่นะแต่สกิล ปึ๊บน mm. ี่นะครับผมนะสกิล X นี May ่ของแท้เลยนะครับผมนะเอ้ยไม่ใช่สกิลแซนี anyway. ่ของแท้เลยนะครับผมนะเรื <S <S ่องการอิมเนี่ยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวให้ดูสกิล X หน่อยว่ามันอิบมาแบเดี๋ยวกับี่เจมลองนี่ดูไม่ครับผมนะอ่าแสดงว่าสกิล X ไม่ครับนะแต่สกิลแซนี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดวิ่งเร็วๆเนี่ยมันจะหลบได้ครับผมนะอ่าแล้วเกิดอยู่แล้วสมีระยะประชิดเนี่ยก็น่าจะโดนเลยนะครับผมนะแทบจะโดนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะเดี๋ เอออยู่ระยะประชิดเนี่ยโดนเออของแท้เลยท่านผู้ชมนะอ่าก็มีตามนี่ผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคอมโบได้เลยผมนะผมก็จะใช้เออผลนกดดำนะครับนะดับโซเคนแล้วก็วิสัทไลเฟินนะครับแล้วก็สแต็ตามนี้ค,ครับผมอโอเคอ่เดี๋ยวเราไปดูได้เลยครับผม อ่ะโอเคต่อยต่อยแล้วก็สกิล X อนี่เอนะอ่ะแต่ต้องเร็วนะนะครับผมนะน,นี่คือ7ล้า 20, 000, น4ี่นะครับท่านผู้ชมใส่กับ20ล้านนี่คือหูตายนะครับผมบอกเลยว่าตายนะครับผมนะแต่ไอจะหนีได้หรือหนีไม่ได้นี่ขึ้นอยู่กับอีกสถานการณ์หนึ่งนะท่านผู้ชมนะอ่ะก็ถือว่าเป็นคอมโบที่แรงมากท่านผู้ชมนะครับนะ เออไอไอจังหวะที่เมื่อกี้เนี่ยผมขอเปลี่ยนผมขอเปลี Gil ่ยนไอจังหวะที่สกิล C อย่างเงี้ยนะคเขานะมันไอโซเคนมันครูดาวเสร็จพอดีนะท่านผู้ชมนะครับผมอ่าสามารถใช้โซเคนแล้วก็ต่อยต่อยต่อยได้เลยครับผมนะเออใช่ครับผมนะเมื BP ่อกี้ที่ผมทําอยู่เออโซเคนแล้วก็ต่อยต่อยต่อยแล้วก็สกิล X นะครับนะโหก็โกงพอเหสมควรเลยผมนะคอมโบนี้กับเออโซเคนนะครับผมนะเอาเรื่องเลยผมนะอ่เดี๋ยวเราไปดูอีกคอมโบนึงกันได้เลยครับท่านผู้ชม ก็อย่างนี้นะครับโอเคอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับนะเปลี่ยนจาก C เป็น X นะครับท่านผู้ชมครับนะอ่ะก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราให้ไปดูยคอมโบนึงกันได้เลยนะครับนะอ่าโอเคไปเลยแล้วก็ล็อกต่อได้เลยครับผม อ่าโอเคก็มาเนี้ยผมนะจังหวะล็อกต่อสามารถสกิลแซดแบบนี้ได้ปึ๊บแล้วก็โซเคียนต่อได้เร็วถ้าเกิดเร็วนะอุ้ยต่อได้แต่คอมโบเลยท่านผู้ชมนะครับนะไหนจะสกิลที่ครูดาวเสร็จอีกครับผมนะแต่ว่ามันเป็นได้ค่อนข้างยากนะผมก็เลยขอเขียนไว้แบบเออเออแบบเข้าใจง่ายแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะ เป็นไปได้ยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะหนีได้นะครับท่านผู้ชมครับนะอ่ะก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมโอเคก็เป็นปืนที่ถามว่าเล่นยากไหมเล่นยากอยู่พอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับนะอ่ะอ่ะแต่ก็เดี๋ยวผมก็จะทําการไปเล่นในเซิร์ฟปกติให้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะเอาแบบคร่าวๆพอนะครับนะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับสาหรับปืนนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นปืนที่ผมอ๋เลยเอาเล่นจริงๆนะยากมากนะครับท่านผู้ชมครับนะ ก็เดี๋ยวเอาเราไปดูกันได้เลยครับผม All day and all night We'd stay up, it felt so right We were so young, we were so dumb We would get drunk and then hook up We were okay, we were all right Stayin' awake till the sunrise We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. never run. We off. hook up in my car, driving so far, play you. You'd show me your heart Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we would never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. I took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. it's too late now i remember everything and how careless we could be and how careless we could be it felt right we were all alive we would go out, we were so loud we were so proud we had no doubts weekends and weekdays we'd spend our own way we were careless we were fearless we were reckless time was precious i hear my god ผมโอ้โห و, เล่นยากจริงนะผู้ชมนะเล่นโคตรยากเลยนะผมนะก็ถ้าเกิดเอาไปใช้แบบดูคอมโบให้ผมแบบสอนไปนะมันอาจจะไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะแต่อาจจะได้ผลสักประมาณอะ่ะผมเชื่อว่าน่าจะได้สัก80%น่ะนะครับผมนะอ่ะก็80%สักเจ็ด0ิบแดสอร์เซ็นก็ได้นะครับผมนะสำหรับแบบคนแบบยืนนิ่งๆอะไรเงีนะ้ยเนาะแต่ว่าเอาไปใช้จริงก็แทบที่จะยากโคตรเลยเลยครับผมนะโอ้โหก็ยังไง่าครับนะชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมเลยนะครับนะ ขอบคุณทุกคนที่เอื้อมนิ้วม,มากดติดตามให้กับผมมาตลอดนะครับนะขอบคุณจากใจจริงับผ,ผมก็จะพัฒนานี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะอ่ะก็วันนี้นะครับนาเดี๋ยวผมจะไปละนะผมนะพี่เจมก็สวัสด,ดีด้วยนะครับผมนะครับสวัสดีครับโอเคบายบายครับสวัสดีครับผม